โอเคนะครับผมนะก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ก็กลับกันมาในเกมของ Dragon Ball Z Dokkanbattle อีกแล้วนะ ก็วันนี้เนี่ยจะมาเล่นด่านของ Extreme Z Area เป็นตัวละครสามตัวฟรีของจักรวาลสองนะครับ เป็นสามสาวนั่นเองตัวฟรีทั้งสามตัวเลยนะครับ ซึ่งตอนนี้นี่คือผมยังไม่ได้นอนนะ ถ้าเกิดว่าแบบพูดช้าๆเสียงแปลกๆก็ไม่ต้องแปลกใจนะครับ มันจะเบลอ มันจะเบลอหน่อย เพราะว่าง่วงนอนด้วยตอนนี้นะครับ เอ่อ ตัวฟรีสามตัวนี้นะครับ เป็นตัวฟรีที่ค่อนข้างจะใช้งานได้โอเคนะ เออ มันเก่งแหละนะ มันเก่ง แต่ว่ามันมีงานให้ใช้รู้สึกจะเฉพาะงานเนี่ย อืม เนาะ แต่ก็ถือว่าเก่งนะ เป็นตัวฟรีที่ถือว่าเก่งใช้ได้เลยทั้งสามตัวนะครับ แต่ว่ามันมีอยู่ตัวหนึ่งที่แบบว่ามามาก่อนการครับ มีอยู่ตัวหนึ่งคือมาก่อนการก็คือรีบีแอนนะ รีบีแอนนี่คือมาก่อนสองตัวที่เหลือนะครับ รีบีแอนนี่คือมาก่อนแบบเป็นยุคแรกเลยนะ มาตอนปีไหนวะเนี่ย น่าจะเป็นประมาณโอ้โห เป็นปีแล้วมั้งตอนนี้ รีบีแอนนะครับ ก็เลยเพิ่งได้อีเซพร้อมกันกับเจ้าสองสาวที่เหลือ ที่เพิ่งเข้ามาในเซิร์ฟเราแหละ อย่างเจ้านี่นะครับ ชื่ออะไรนะ Rozie กับ Kakunsa นะครับ น้องแมวนั่นเองนะฮะ ก็สองตัวนี้เพิ่งได้เข้ามาในเซิร์ฟเราก็ได้อีเซเลยนะครับ พร้อมกับพวกรีบีแอนเลยนะ ก็ถือว่าดีแล้วนะ ได้อีเซพร้อมกันสามตัวก็ถือว่าดีนะครับ นะ ซึ่งด่านนี้นะ Extreme Z Area นะครับ อยากให้รู้กันว่าเป็นด่านที่ต้องบังคับใช้ตัวละครในการลงเล่นนะฮะ รอบนี้นะครับ ชื่อด่านจะเป็นของ Magical Girl Fighter นะฮะ ใช่ไหม เออ นั่นแหละนะ ซึ่งรอบนี้คือตัวละครบังคับใช้นะครับ ก็อย่างที่รู้กันนะครับ เป็นสามสาวนั่นเองจากทั้งจักรวาลที่สองนะครับ ก็คือตัวพวกนี้แหละนะ น้องแมวกับ Rozie แล้วก็เรบิแอนเน่นะครับ สามตัวนี้คือต้องฟาร์มมา ต้องทำเป็นร่าง ที โอ อาร์ ด้วยนะครับ ก็ไปฟาร์มมาก่อนนะครับ ถึงจะสามารถเล่นด่านนี้ได้นะ ไปฟาร์มสามตัวนี้มาก่อนเลยนะ นั่นแหละ แล้วก็ตัวนี้นะครับ ตัวละครพวกนี้นะครับ ในนี้คือจะสามารถเล่นในด่านนี้ได้ทั้งหมดเลยนะครับ นั่นแหละ ก็จะมีอย่างเช่นอย่างเงี้ย มีตัวฟรีตัวอื่นเหมือนกันนะ อย่างเคลกับคาลิฟล่า ตัวฟรีจากจักรวาลหกนั่นเองนะครับ ก็จะสังเกตได้ว่ามีตัวฟรีอยู่ครึ่งครึ่งนึง แล้วก็ตัวเติมครึ่งครึ่งนึงนะ ตัวกาชาครึ่งนึง ตัวฟรีครึ่งนึงอย่างเงี้ย เออ ซึ่งทีมฟรีก็สามารถเล่นผ่านได้นะครับ เดี๋ยวผมเล่นให้ดูแล้วกันมันผ่านได้หรือเปล่านะ คือผ่านได้แหละ แต่ว่าต้องวัดดวงหน่อยนะ เพราะว่าอย่างที่รู้กันคือ คือโหมดเนี้ย ไอ้โหมด Extreme Z Area เนี่ย มันต้องวัดดวงในการเล่นจริงนะ จะเรื่องของดวงในการเปิด rotation ดวงของแบบว่าไงอะ โดนไม้ตายไม่โดนไม้ตาย ดวงของการโดนโจมตีดักหน้าอะไรอย่างงี้นะ ต้องวัดดวงด้วยนะครับ อืม เพราะว่า อย่างที่รู้กันนะครับด่านนี้คือตัวละครเนี่ยมันก็ตีใส่เราแรงเหมือนกันนะมันมันก็ตีใส่เราแรงมากคือมันตีใส่เรามาก็โดนมันหลักแสน up เลยอ่ะคือเวลาโดนไม่ตายอะไรเงี้ยนะแสน up แน่นอนถ้าเกิดว่าแพ้ทางธาตุนี่แสน up แน่ๆมันก็จะเป็นอารมณ์แบบว่าต่างฝ่ายต่างตีใส่กันแบบเข้าแรงทั้งคู่เลยทั้งสองฝ่ายนั่นเองนะครับอืมก็ต้องวัดแบบว่าวัดจังหวะวัดดวงจริงอันนี้นะ นั่นนี่ก็คือทีมของผมนะครับเป็นทีมฟรีนะเห็นไหมจะสังเกตได้ว่ามีสีแดงเยอะมากเลยเรเวียนเน่สองตัวแล้วก็คาลิฟล่าที่เป็นสีแดงหนึ่งตัว นะครับเนี่ยตัวฟรีหมดเลยนะ ไอ้เจ้านี่นี่คือเป็นตัวฟรีเก่าแล้วนะครับจากยุคของ อ่า story event ของ Universe เลยของภาคนู้นเลยนะครับตอนตอนมากำลังมาใหม่เลยของพวกภาคซูเปอร์เลยโคตรเก่าแก่นะครับไม่ได้ไปร่าง ที ยู อาร์ สักทีเนี่ยอยู่แค่ร่าง ยู อาร์ ร่างเดียวเลย <laughs> มันไปต่อไม่ได้นะครับเพราะว่ามันก็โผล่มาแค่ไม่กี่ อี พี อ่ะไอตัวเนี้ยเออนะแต่ก็อยากให้ทำไปต่อแบบว่าทำไปร่าง ที ยู อาร์ ก็ได้อ่ะจะได้แบบมี buff เพิ่มขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่า ตัวของยูริเนี่ยยูริใช่ไหมชื่อยูริปะวะยูรินเนี่ยเออยูรินใช่ไหมก็เป็นตัวละครที่ค่อนข้างจะมีเอฟเฟกต์ skill ที่ค่อนข้างจะปั่นป่วนนะอืม คือน่าสนใจอ่ะแต่ว่า มันตัวเก่าไงเออสมัยเก่าแล้วก็เลยเป็น skill ที่ค่อนข้างจะเก่าแก่ไปแล้วแหละอันนี้ซึ่งก็อยากให้เขาเปลี่ยนร่างเป็นร่าง ที ยู อาร์ ได้สักทีนะครับจะได้มีความสามารถเก่งแข็งแกร่งเพิ่มขึ้นไปอีกนะครับเนี่ยเพราะว่า ดูทรงนี่คือเป็นตัวละครที่เหมาะกับการเล่นในโหมด เอส บี อาร์ นี่นะ คือไม้ตายก็สามารถ stun ได้ด้วยนะครับไม้ตาย stun ได้แล้วก็ passive ก็ stun ได้เหมือนกันนะมีหักลบ เอ ที เค Defense ด้วยนะเสียดาย แอบเสียดายนะตัวละครดีไซน์สวยด้วยนะครับตัวนี้ นะอืม มา ก็มาลุยดีกว่า เจอกับด่านของน้องแมวนี่ครับ Kakunsa นั่นเองแบบว่าความยากระดับซูเปอร์นะยี่สิบห้า stamina นั่นเองจัดไป ซึ่ง ผมไม่การันตีว่าผมจะเล่นผ่านนะเพราะว่าอย่างที่บอกแหละมันขึ้นกับดวงของเราว่าดวงเรามันเปิดมาดีหรือเปล่า เปิดมาอย่างเงี้ยถือว่าเปิดมาดีนะครับอย่างน้อยก็คือไม่ได้เปิดมาสีแดงเยอะเออ เพราะว่าถ้าเปิดมาสีแดงเยอะนี่คือโดนน้องแมวข่วนตายแน่นอนนะครับเพราะน้องแมวมันสีฟ้า นะยังดีมีตัวละครสีเขียวเพิ่มบ้างไงโอเควะ นะมา เอ่อ support หนึ่งตัวนะครับ sup ของเทลนั่นเองอือฮึโอเคได้อยู่ อ่า อย่างนี้แล้วกันนะ เพราะว่ายูรินนี่สามารถลด เอ ที เค Defense ได้เนาะอืม ตีไปก่อนเลย ผมไม่ได้อัพกระดานให้เขาเนี่ยเออน่าน่าทำอัพกระดานนะ เอาจริงคือทำไงก็ไม่คุ้มแหละแต่ว่าผมผมอยากทำอ่ะจริงอยากลองทำดูอ่ะ ผมผม <laughs> ผมฟาร์มปลดเส้นทางตั้งแต่สมัยนู้นเลยสมัยเริ่มเล่นเริ่มเล่นใหม่ๆเลยอ่ะปลดแค่หนึ่งทางเนี่ยนะ <laughs> เออเจ๋งว่ะไอ้เหี้ยกลับมาย้อนอดีตแม่ง โอเค นะมา เธอนี้ไม่น่าจะตายนะครับน่าจะพอรอดได้อยู่แหละนะนี่ ทำให้ตายของยูรินนะครับ สัมมอนไว้เท่าเต่าร่าง <laughs> ร่างความมืดโคตรเท่เลย โอเค เคียวเราสองแสนเจ็ด คือด่านเนี่ยศัตรูมันตีเราแรงมากเลยนะระวังดีๆนะครับระวังให้ดีเลยระวังดีๆ ระวังตรงริเบอันเน่แหละระวังสีแดงให้ดีเลยเพราะว่า มันตีแรงไงจริงๆคือแรงจริง หมื่นหนึ่งโอเค คือถ้าโดนไม้ตายมันเนี่ยยังไงก็จุกนะครับแสน up อยู่แล้วถ้าโดนไม้ตายนี่คือแสน up แน่นอนไม้ตายของน้องแมวนี่คือขวนแรงมากๆนะ เอาจริงก็ไม่ใช่แค่น้องแมวหรอกทั้งสองทั้งสามด่านเลย คือไม้ตายมานี่คือโดนแรงแน่ๆนะครับนะต้องพยายามหาตัวแบบว่า ไม่ได้แพ้ทางธาตุไปรับการโจมตีจะดีสุดอืม โอเคอย่างนี้ โอเคนะ Rozie กับ Kakunsa อยู่ด้วยกันนี่ถือว่าดีเลยเนี่ยโอ้โหมีลิงก์เพิ่มเลือดด้วยว่ะ เป็นตัวละครที่ควรเล่นคู่กันที่สุดแล้วแหละผมว่าเออ ดังนั้นเนี่ยผมว่าน่าจะทำคลิปคู่กันเลยดีกว่านี่ไม่น่าจะทำคลิปแยกกันรู้สึกนะ นะต้องรอของรางวัลจากเชฟแบทเทิลก่อน นะครับขอเวลา ขอเวลาหาออฟก่อนแล้วกันนะ ตายปะเนี่ย โอ้โหโชคดีที่แบบว่า อันนี้ถือว่ายังโชคดีมากๆเพราะว่าศัตรูไม่ได้ใส่มาตายใส่เรามาสักทีไงเพราะว่าถ้าเกิดว่าผมโดนนี่คือตายนานแล้วนะครับคือตายหานานไปแล้วอ่ะเออ ยังดีมันยังออมมือให้เรานะ มาเจ๊ หลบหรือเปล่าเจ๊ หลบไหม โอ้ยเจ๊หลบเจ๋ง <laughs> ทำดีมากเจ๊โอเคมา ริเบอันเน่นะครับสามารถฮิวเลือดได้จากการเก็บลูกแก้วลุงนั่นเองเก็บเข้าไปสองลูกเด้งมาชิบ ไม่ได้เยอะมาก <laughs> ไม่ได้เด้งมาเยอะมากแต่นี่คือตัวละครของผมไม่ได้ อี ซี เอ ไง คือริเบอันเน่หลังจาก อี ซี เอ นี่คือมันจะรีเลือดค่อนข้างจะเยอะมากๆนะรีเลือดโคตรเยอะเลยบอกเลยว่าโคตรเก่งนะครับเก่งมากๆเลยแหละนะ ซึ่ง แบบนี้เนี่ย ผมมีสิทธิ์ตายนะ <laughs> ต้องภาวนาให้น้องแมวเนี่ยไม่มาข่วนใส่ริเบอันเน่เนี่ยต้องห้ามไม้ตายใส่ช่องแรก กำ พึ่งพูดไปหยกๆแม่งโดนข่วนแสนห้าเห็นไหมข่วนโคตรแรงตายนะครับ นี่แหละ ยากมาก มันยากตรงการมันยากตรงดวงอะแหละนะ คือเอาจริงอ่ะไม่เล่นผ่านได้เว้ยเล่นผ่านแต่ว่า ผ่านได้ผ่านก็ผ่านง่ายตายก็ตายง่ายเออ นะ คือถ้าริเบอันเน่เราติด critical นี่คือมันจะเป็นการเร่ง damage ที่แบบ มหาศาลมากนะถ้ามันติด cri อ่ะเออ แต่ว่ามันก็เป็นเฉพาะด่านนี้แหละเป็นเฉพาะด่านแรกอ่ะเพราะว่าด่านแรกคือศัตรูเป็นสีฟ้าไง ซึ่ง สีแดงอ่ะส่วนใหญ่สีแดงเราเยอะอยู่แล้วแต่ว่าถ้าเป็นสองด่านสุดท้ายอย่างเช่นด่านของริเบอันเน่กับด่านของ Rozie นี่คือ ไม่น่าจะยากเท่าด่านนี้นะครับเพราะด่านนี้คือมันเป็นสีฟ้าแค่นั้นแหละเออ เพราะทีมเราสีแดงมันเยอะนะ แต่เอาจริงก็คือถ้าใครแบบว่าจัดทีมตัวเติมไม่ได้ก็จัดมาเถอะนะครับ ไม่ใช่ว่าเล่นไม่ได้นะ ก็เล่นได้เหมือนกัน แต่ว่าผมแค่อยากจัดทีมฟรีเล่นเฉยๆไง เออ อยากเล่นให้ดูว่ามันสามารถเล่นผ่านได้จริงๆนะครับ มารอบนี้ไม่พลาดแล้ว ต้องเอาจริงหน่อยแล้วแหละนะ จะตายไหมเนี่ย กลัวตายจังเลยว่ะ ไม่น่าตายเนาะ เออ รอบนี้ โอเค มา อืม น่าจะได้อยู่ แต่มันตีมาโคตรเยอะเลยว่ะ ตีมาโอ้โห หกรอบเจ็ดรอบเลยเนี่ย หกรอบได้เลยอ่ะ ตีโคตรเยอะอ่ะ เยอะมากอ่ะ ไม่ใช่ว่าด่านแบบผ่านง่ายๆนะเว้ย ไม่ใช่ด่านขี้ๆอ่ะ บอกเลย ตีธรรมดา สองหมื่นเจ็ด โอ้โห ตายห่าดิ แม่งโคตรแรง เช็ด น่ากลัวมากครับ บอกเลย นั่นไงมาแล้ว ไอ้เหี้ย ตายปะเนี่ย <laughs> ยากว่ะ เฮ้ย ยากไปแล้ว เฮ้ย เฮ้ย เออ โอ้โห ตายไม่รอดแล้ว <laughs> ยากมากอ่ะ ผมคงต้องข้ามไปเล่นด่านอื่นมากกว่านะ ต้องข้ามไปเล่นด่านของ Rozie หรือด่านรีบีแอนมากกว่าว่ะ เพราะว่าอย่างเงี้ยคือไม่ไหวอ่ะ อืม คือเปิดมามันโดนอย่างงี้มันก็มันก็ไม่ไหวไง มันโดนไม้ตายมันก็เจ็บแล้วอะ คือถ้าเปิด turn มาอย่างเงี้ย turn แรกเงี้ย โดนไม้ตายมาก็คือมีสิทธิ์ตายสูงนะครับ เพราะว่าไม้ตายแม่งตีโคตรแรง คือแบบเลือดเรามีอยู่สองแสนอย่างเงี้ย แม่งตีมาแสนห้า โอ้โห เกือบตายห่า ไอ้เหี้ย บ้าบอมาก โอเค เราข้ามมาเล่นด่านของ Rozie แล้วกัน ไม่ไหวแล้ว ด่านแม่งโหดเกิน ไอ้ด่านแรก <laughs> คือสีแดงเราเยอะเฉยหรอก ไม่มีอะไรมากหรอก เออ นะ ผมคงต้องไปจัดทีมเติมมาเล่นแล้วแหละนะ ทีมตัวละครกาชานะ ใส่พวกบูล่าตัวตัวกาชาไปบูล่าเขียวอะไรเงี้ย สบายแล้วนะ ไม่ต้องมาง้อหรอก บอกเลยว่าตบรัวๆนะครับ ไม่กลัวอะไรทั้งนั้น ถ้าจริง ถ้าเกิดว่ามีบูล่าเขียวอยู่ด้วยเมื่อกี้นะ แม่ง แต่แม่งคือแบบไม่ไหวว่ะเมื่อกี้ <laughs> มันผ่านยากอะ เป็นอย่างนั้นอะ เออ ต้องเปิดมาโลชั่นดีจริงๆ ทุกอย่างดีจริงๆอะ timing ทุกอย่างเป๊ะหมด อืม แต่ก็ผ่านได้แหละ แต่มันผ่านยาก อืม แต่ว่าด่านพวกนี้น่าจะเบามือมาหน่อยนะ เพราะว่าสีแดงเรามีเยอะ แต่ว่าไม่ได้แพ้ทางธาตุก็ถือว่าโชคดีแล้วแหละ นะ มันจะไปตรงแพ้ทางธาตุของเต้าตัวเขียวแทน ก็คือยูลินนะครับ ซึ่งก็มีแค่ตัวเดียวนะ อืม สบายหน่อยแหละ แม้ตายใส่มาหลบหรือเปล่า เออ สบายแล้ว เรียบร้อย เอาจริงถ้าเกิดว่าเจ๊ของเจ๊คาลิฟล่านี่หลบการโจมตีของเจ้าด่านแรกบ่อยๆก็สามารถทำพาผ่านได้เหมือนกันนะ เออ แต่มันคงจะพึ่งดวงเกินไปอะ ผม ผมไม่ชอบการพึ่งดวงมากขนาดนั้นไง <laughs> แม่งพึ่งตั้งแต่โลเคชั่น พึ่งตั้งแต่เรื่องการติดไม้ตายอะไรเงี้ย พึ่งบ่อยไปแล้ว ไม่ไหวเลย แล้วเคลหลบด้วยเมื่อกี้ เคลหลบทำไมวะ หลบโคตรเจ๋ง โอเค น่าจะผ่านง่ายๆนะ ด่านนี้ไม่น่ามีอะไรยากกว่าด่านที่แล้วนะ อืม Rozie นะ ท่าแม่งเท่มากเลย ท่าแม่งแบบปล่อยหมัดโอลาโอลาโอลาเลยแม่งอย่างเท่ มา ให้รีเบนเน่ปิดฉากนะครับ ไม่รู้สามารถฆ่าได้หรือเปล่านะ แต่น่าจะฆ่าได้เนาะ ตัวหลักๆนะ ตัวคีย์ในด่านในการเล่นด่านนี้คือน่าจะเป็นตัวละครของรีเบนเน่แหละนะ เพราะว่าหนึ่งเลยคือนำได้ดีมาก แล้วก็สองก็คือเป็นตัวละครสาย damage ด้วยนะครับ แบกได้เลยในด่านของ Extreme Z Area ด่านนี้นะ คือควรทำอ่ะ คือควรมีเลย เออ ควรทำมาก่อนเลย ตัวนี้ดีกว่า คือดีกว่าในการแง่ของการใช้งาน ผมว่าตัวนั้นน่าจะใช้งานได้หลากหลายมากกว่านะ มันฮิวได้ด้วยอ่ะ เออ นะ แล้วก็ใน เอส บี อาร์ ก็เล่นได้นะ เอส บี อาร์ ก็เล่นได้เหมือนกัน เก่งด้วยนะ คือเก่งทั้งสามตัวแหละ ไม่ใช่ไม่ใช่ว่าแบบกากทั้งทั้งสามตัวหรืออะไร คือเก่งหมดเลยทั้งสามตัวนะ แต่ว่าเก่งคนละแบบเท่านั้นแหละนะ เนี่ยครับ ก็สามารถผ่านได้นะโดยทีมฟรีนะครับนะ ก็ไอไอสองด่านด้านบนเนี่ยผ่านได้ แต่ว่าไอด่านแรกนี่คือมันจะผ่านยากหน่อยนะ ต้องจัดตัวเติมไปเล่นนะ จริงๆไม่ไหวว่ะ <laughs> นะไม่ไหวไม่ไหวแม่งด่านแม่งนั่นเกิน เกมแม่งเฮี้ยเกิน บางทีโดนไม่ตายบ่อยมันก็ตายไง เออมันก็ไม่รอดแหละอย่างเงี้ยน่ะ ไหนลองจัดแบบใหม่สิ แบบมันต้องเลือกเป็นแคทเปปปี้เกิลเนาะ อยู่ไหนวะ แคทนี้ไม่ได้เล่นมานานแล้วเนี่ย หาไม่เจอแน่เลย ปกติคันนี้ก็ไม่ได้เล่นอยู่แล้วนะ ไอ้แคทผู้หญิงเนี่ย อยู่ไหน อ๋ออยู่นี่ โอเค ยังคงอยู่ด้านล่างเหมือนเดิมเนาะ อืม นี่นำนะครับ บูล่ามาเลย บอกเลยว่ามึงตายแน่รอบเนี้ยนะ ไม่รอดหรอกนะ น้องแมว <laughs> มาใส่ไปเลย เอาจริงใส่ไหมน่าจะโอเคปะ ไม่ได้ ต้องใส่เป็นนี่ดีกว่า Rozie นะครับ ไม่งั้นมันจะไม่ได้ตัวละครสามตัวในการเล่น มาลองดู ลองเปลี่ยนเป็นบูล่ามาลงเล่นนะครับ ไม่รู้จะ work แค่ไหนนะ แต่น่าจะ น่าจะโอเคขึ้นมาหน่อย เพราะว่าอย่างน้อยยังมีสีเขียวมาคอยรับมือให้ไง น่าจะพอโอเคขึ้นมาหน่อยแหละผมว่า มา อย่างน้อยก็คือมีสีเขียววะ เออ มันคือมันก็ไม่ได้แย่อะ มารอบเนี้ย มา ขอแก้แค้นนะน้องแมว ขอเอาใหม่ รอบนี้คือตีมายังไง โอเค ดักหน้าสี่รอบ สามรอบ อ่าฮะ ได้อยู่ ให้บูล่าไปแทงเลยแล้วกันนะครับ defense ใครเยอะสุดของเราเยอะสุดก็ใส่ช่องหน้าไปช่องหลังช่องสองไป จะดีกว่านะ ตัวเพื่อนก็อยู่หลังไปดีแล้ว ประมาณนี้แหละ จบ อือฮึ ขนาดบูล่าเป็นสีเขียวโดนหมื่นหกเนี่ยนะ แม่งตีแรงมากเลยว่ะ บ้าบอมากพลังของแม่งเนี่ย ไอ้ด่านนี้แม่งแบบบ้าบอมากเลย เคหลบอยู่แล้วเจ๋ง มา รีเบอันเน่นะครับ critical ได้ไหม ไม่ชี้ว่ะ หลบหนึ่ง โอเค โอ้โห สามหมื่นห้า เฮ้ย ตบแรงเกิน <laughs> ตบแรงมาก แรงโคตรเลย แรงจัด บ้าบอ <laughs> มันตบแรงเกินไปอ่ะ จริงนะ ไม่ไหวเลยว่ะ อ่า ผมจะเสี่ยงให้คาลิฟล่าไปหลบล่ะ จริง แม่ง ถ้าเกิดว่าให้ Kakunsa ไปโดนก็ ถ้าโดนไม่ตายไงก็ตายอ่ะ เออ ต้องยอมให้คาลิฟล่าไปไปเสี่ยงหลบแทนอ่ะ ผม ผมไม่รู้ผมคิดถูกหรือเปล่านะ ช่างแม่งแล้ว ไม่สนแล้ว โอเค แม่ตายใส่ยูรินนะครับ ช่องแรกเลยทีเดียว แต่ไม่น่าจะรุนแรง เจ็ดหมื่น โอเค อย่างน้อยยังเบากว่าตัวอื่นโดนนะ เพราะเป็นสีเขียว แต่ก็ยังแรงอยู่ดีวะ แม่ง แรงอยู่ดีอะ โอเค คิริคอนด้วย อ่าฮะ มา น่าจะรอดตายได้เหมือนกันนะ ไม่น่าตายนะ ถึงเจ๊จะโดนสองรอบก็ไม่น่าตายแหละ เพราะว่าเลือดมีเก้าหมื่นนะครับ หลบหนึ่ง โอ้ สบายแล้ว หลบสอง โอ้ สบาย นะ เดี๋ยวเลือดแปดหมื่นหกนะฮะ โอเค อืม มีสิทธิ์ผ่านนะ ต้องเล่นดีๆแล้วแหละ ต้องให้ริเบนเน่กับลูกแก้วลุงนะครับ โอ้ย ผ่านแล้ว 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 หรือเปล่าวะ ลูกแก้วลุงมันผมมันแค่ลูกเดียวเอง อืม ยังไม่ผ่านนะ ยังไม่ชัวร์นะ แต่น่าจะผ่านแล้วแหละ น่าจะผ่านแหละ เพราะว่าบูล่ามันมีการ stack เอ ที เค ได้นะครับ นะ ตีแรงขึ้นหลักแสนเลย เป็น สี่แสน damage แล้วจากตอนแรก สามแสน กว่า โอเค น่าจะผ่านแล้วแหละ นะ รีแวนเน่ แปดแสน นะครับ โอเค ตาย เรียบร้อยนะ ด่านนี้แม่ง <laughs> เนี่ย ต้องใช้บูล่ามาเล่นจริงๆว่ะ จริงไม่ไม่ไหว ต้องงัดตัวเติมมาเล่น แต่เอาจริง ถ้าทำตัวของยูรินฟรี ร้อยเปอร์เซ็นต์ มาก็น่าจะช่วยได้เยอะเหมือนกันนะ เพราะว่าเป็นสีเขียวไง จะได้มีการเบิ้ลมาเพิ่มด้วยไง นะ เพราะยิ่งเบิ้ลเยอะก็ยิ่งลด เอ ที เค ไปอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยก็โอเคนะ อืม นั่นแหละก็โอเค ประมาณนี้นะครับ สำหรับการเล่นด่านของ Extreme Z Area นะครับ เล่นซะนานเลยแม่ง กะจะมาทำคลิปสั้นๆก่อนนอนแม่ง คลิปอัดซะนานเลย พูดจนหายง่วงแล้วเนี่ย โอเค นะครับ นะ งั้นก็โอเค คลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกัน ก็ในส่วนของด่านของ รีเวนเน่ก็ปล่อยไปนะ เพราะว่าก็ผ่านเหมือนกับด่านอื่นนั่นแหละ เหมือนกันเลย คือด่านไม่ได้เปลี่ยนแปลงกันมากมายนะครับ ก็มีความยากระดับเดียวกันนะ ทั้งสามตัว น้องก็เดี๋ยวผมขอเวลาฟาร์มมันก่อนแล้วกันนะ ฟาร์มไปก่อน เดี๋ยวค่อยมาทำคลิปโชว์กันทีหลังนะครับ ทั้งสองตัวทั้งสามตัวเลย เพราะว่าช่วงนี้ตัวฟรีนี่คือกำลังมากันเต็มเลยนะครับ ทั้งโกคู แอล อาร์ ปวดไหล่นะฮะ ตัวฟรีสามตัวนี้อะไรพวกนี้เต็มไปหมดเลยนะ แล้วก็มีกิจกรรมมาเพิ่มอีกเรื่อยๆนะครับ กิจกรรมปีใหม่นู่นนี่นั่นเต็มไปหมดเลยเซิร์ฟเราเดี๋ยวก็มาเรื่อยๆนะ ไม่ขาดสายอยู่แล้วนะครับ นะงั้นก็โอเคนะคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ช่องเราจะถึง สามพัน sub และใกล้ถึงแล้ว ก็ถ้าถึง สามพัน sub ไม่ไม่รู้จะฉลองอะไรนะ อาจจะฉลองเป็นอะไรเดีย คิว แอนด์ เอ เอาไหม สนใจไหม ไม่รู้เหมือนกันนะ ถามท่านผู้ชมดูว่าสนใจหรือเปล่า เออ ถามคนดูเฉยเลย ไอ้เหี้ย คือคนทำช่องแม่งยังไม่รู้จะทำอะไรเลยนะ แล้วไปถามคนดู คนดูเขาจะรู้ให้ไหมเนี่ย ไอ้ห่า แม่ง นะครับ นะก็นั่นแหละนะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ผมด้วยละกันนะครับ ไป สามพัน ซับพร้อมๆกันเลยนะ นะ งั้นก็โอเค คลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะ ใครมีคำถามอยากถามอะไรก็ถามมาได้นะ ตอบ จะตอบให้นะครับ งั้นก็ไปแล้ว โอเค บ๊ายบายครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้า ไปแล้ว วู้